สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอดีเลยกำลังเตรียมของจะไปปิกนิกกันอยู่
ใช่แล้วครับวันสบายแบบนี้ครับก็หาเวลาไปสวีทกันนิดนึงเดี๋ยวตามไปเลยครับ ไป ได้ออกมาสูดบรรยากาศนอกบ้านแบบนี้บ้างสดชื่นมากเลยครับเย็นไหม
ตรงไหนเย็น
ตรงนี้แหละเย็นตรงนี้เย็น
เอาตรงนี้เลยใช่ไหมคะพี่นึกว่าไกล
<laughs> สถานที่ไม่สำคัญครับอยู่ที่ว่าเราออกมาทานกับใคร
เตรียมอะไรมาบ้างคะวันนี้
ก็มีผักแล้วก็มีผลไม้ครับโดยปกติเราสองคนเนี่ยชอบรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
ใช่แล้วค่ะก็ว่านะคะการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยเนาะสำหรับการดูแลสุขภาพของเราค่ะ อย่างผักหรือว่าผลไม้เนี่ยค่ะก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพราะว่ามีวิตามินที่สำคัญต่อร่างกาย แต่ว่าจริงๆแล้วทานเยอะไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะเยอะ
ใช่แล้วครับไม่ว่าเราจะทานอะไรก็ตามเนี่ยนะครับควรจะยึดสัดส่วนที่เหมาะสมต่อร่างกายเอาง่ายๆเลยนะครับทานอาหารให้ครบห้าหมู่
แอบเห็นเอาพกโซจังมาด้วย
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ นี่ค่ะ โซจังน้ำมันสนเข็มแดงจากเกาหลีค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคไขมันในหลอดเลือดค่ะ
ที่สำคัญนะครับเขาช่วยลดอัตราเสี่ยงในเรื่องของโรคมะเร็งนะครับช่วยฆ่าแบคทีเรียในลำไส้และที่สำคัญครับลดน้ำตาลในเลือดด้วยครับ
เคล็ดลับสุขภาพที่ดีของพวกเราโซจังค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพที่ดีของพวกเรา โซจังครับ